สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับในส่วนของวันนี้ต้องบอกว่าผมเดินทางออกมาประมาณสองกิโลนะครับมาจากอำเภอทับทันก็ถึงที่ดินแปลงนี้นะครับหรือว่าถ้าจะย้อนกลับไปที่ห้างเทสโก้โลตัสอำเภอหนองฉางก็ประมาณสิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับในวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลทุ่งนาไทยอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่สิบแปดไร่สามงานสี่สิบตารางวาเสนอขายขายเหมาขายยกแปลงนะครับในราคาสองล้านสามแสนบาทที่ดินแปลงนี้อยู่ในหมู่บ้านและแหล่งชุมชนนะครับรวมไปถึงที่ดินเนี่ยมีลักษณะเด่นตรงที่ว่า ติดสาธารณะล้อมรอบนะครับแล้วก็เป็นที่ดินหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นสองด้านซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยภาพมุมสูงประกอบการรีวิวเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมก็อยากฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งผมก็จะมีที่ดินในจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดใกล้เคียงมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของตอนนี้เราไปชมภาพมุมสูงกันก่อนครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดิ ชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับก็ต้องบอกว่าผมยืนอยู่บนทางด้านหน้านะครับหรือว่าเป็นถนนคอนกรีตซึ่งมีความกว้างเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของรถเนี่ยสามารถเข้าออกได้สะดวกแล้วก็สามารถสวนกันได้ลงมาจากถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้นอำเภอทับทันที่จะวิ่งไปเขื่อนวังร่มเกล้าเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะมีในส่วนของบ้านคนหรือว่าแหล่งชุมชนนะครับห่างจากน้ำประปาไฟฟ้าอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับซึ่งห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณสองร้อยเมตรนะครับแต่เราสามารถที่จะต่อขอขยายเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับหรือว่าเราจะเลยไปเนี่ยนะฮะก็มีบ้านหลังใหญ่นะครับมีชุมชนนะฮะแต่บริเวณที่ของเราเนี่ยเป็นที่หน้ากว้างนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับจากภาพเนี่ยทางด้านขวาเนี่ยก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินนะฮะจะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับหรือว่าจะทำการเกษตรก็สามารถทำได้เพราะว่าไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับแล้วก็ลักษณะของดินเนี่ยจะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะพื้นที่โซนนี้นะครับสามารถปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าจะปลูกไม้ยืนต้นทำสวนเกษตรทำโคกหนองนาก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าจะตอกบ่อบาดาลก็ตอกได้นะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของบรรยากาศนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศทั้งภาพมุมสูงและภาพ พื้นนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าที่ดินแปลงนี้แบ่งออกเป็นสองด้านนะครับผมจะค่อยๆอธิบายนะฮะเรามาเริ่มจากทางด้านซ้ายมือของจอท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับ จะเป็นแปลงเล็กนะครับที่ข้ามฝั่งมาก็ต้องบอกว่าในส่วนของทางเนี่ยมาตัดผ่านนะครับแต่ก็เวลาที่อยู่ในพื้นที่จริงเนี่ยไอ้ฝั่งทางด้านซ้ายมือหรือว่าทางด้านของทิศเหนือเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนื้อที่ประมาณ สองถึงสาม ไร่นะครับก็ไม่ได้เล็กนะเผื่อว่าใครจะชวนพี่ชวนน้องมาอยู่นะครับ หรือว่าจะปลูกบ้านทางด้านซ้ายนะครับหรือว่าทางด้านขวาเนี่ยทำเป็นเกษตรก็ยังสามารถทำได้นะฮะ ซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับทางด้านของแปลงเล็กเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแปลงใหญ่นะครับเป็นที่ดินหน้ากว้างนะฮะแล้วก็ตามณปัจจุบันนะครับแล้วก็ฝนเพิ่งตกลงมาเนี่ยเดี๋ยวก็อีกไม่นานนะครับก็จะมีการไถเตรียมที่จะทำในส่วนของเกษตรนะครับก็พื้นที่โซนนี้นะฮะก็จะเป็นการปลูกข้าวซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ยังมีสาธารณะแทบจะล้อมรอบแปลงที่ดินเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของสาธารณะนะครับซึ่งก็จะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับแต่คำว่าเหมืองน้ำสาธารณะตรงนี้นะครับก็จะมีน้ำในช่วงของฤดูกาลนะครับหรือว่าเป็นทางน้ำเข้าและทางน้ำออกนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับก็ทำต้นไม้นะครับที่เป็นต้นสะเดานะครับรวมไปถึงต้นยูคาตลอดแนวนะครับจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเมตรครับท่านผู้ชม เวลาที่เรามายืนอยู่บนสถานที่จริง ถือว่าเป็นที่ดินแนะนำนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยนะฮะเพราะว่าได้หน้ากว้างถึง หนึ่งร้อย เก้าสิบ เมตรนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางส่วนของทางด้านของทิศเหนือนะครับ แล้วก็ทางด้าน นู้นนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตก เราก็จะมีในส่วนของเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะฮะแล้วผมก็สังเกตนะครับว่าพื้นที่โซนนี้สามารถขุดสระเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ได้ครับท่านผู้ชม ซึ่งที่ดินนะครับจะห่างจากตัวตลาดอำเภอทับทันนะครับหรือว่าร้านค้าเนี่ยนะมีทั้งโลตัสเอ็กเพรสนะครับหรือว่าจะเป็นเซเว่นตลาดสดโดยประมาณ สองกิโล สองกิโลครึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับด้วยเรื่องของทางเนี่ยเป็นถนนลาดยาง ถนนคอนกรีตนะครับทางเข้าออกได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะฮะ ห่างจากเขื่อนวังร่มเกล้านะครับไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ไกลนะฮะจากแปลงที่ดินเนี่ยเดินทางออกไปในโดยประมาณแปดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งเขื่อนวังร่มเกล้าณปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ส่งเสริมให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ด้วยทัศนียภาพบริเวณโดยรอบนะครับก็มีในส่วนของวิวเขาหลวงอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีในตอนนี้นะฮะ ถ้าเรานะครับจะวิ่งกลับไปที่ตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยประมาณ สิบหก กิโลเมตรถ้าท่านผู้ชมสนใจและเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้โดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ว่าจะปล่อยให้เช่าก็ดีนะครับหรือว่าจะปลูกป่าก็ได้นะฮะหรือว่าจะทำเป็นบ้านสวนเกษตรก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยเข้าออกได้ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็มีทั้งแหล่งชุมชนมีร้านค้าชุมชนวิ่งออกไปหน่อยก็ไปอำเภอทับทันสำหรับท่านผู้ชมท่านใดหลังจากดูวิดีโอนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับอยากจะโทรมาสอบถามเพื่อรายละเอียดในที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาเพื่อที่จะขอในส่วนของภาพมุมสูงนะครับหรือว่าเอกสารนะฮะเพื่อประกอบการ ตัดสินใจนะฮะให้ท่านผู้ชมได้มีเวลาก็แวะมาดูมาเที่ยวกันได้นะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ